พี่น้อง สำบายดีจ้าเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้อันสิมาซุปหน่อไม้ให้กินเด้อพี่น้องเด้อท่ากินเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆบ่ได้เฮ็ดกินดนอันนี้หน่อไม้ต้มที่ต้มนะต้มใส่ใบยะนางเนาะ อันนี้ก็น้ำปลาแดกน้ำปลา มีข้าวคั่ว ผงนัวเนาะพริกป่น มีงาขั่วนำเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าข้อยขั่วไหม้ไปหน่อยหนึ่ง กะยามันมันจั่งหอมซุปหน่อไม้มันต้องใส่งานำเนาะมันจั่งแซ่บเนาะ อันนี้ก็มีพริกหั่น หอมแดงใส่บักนาวใส่ซีกเดียวก็พอพี่น้อง ใส่หลายมันส้มบ่แซ่บ เดี๋ยวเราไปซุปกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ กินเป็นกันบ่เนาะซุปหน่อไม้นี่ มามาพี่น้อง ซุปหน่อไม้ให้กินหิวข้าวแห้งๆตอนนี้ ใส่หยังล่ะ อันดับหนึ่งก็ใส่พริกป่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะดิ ใส่ลงไปใส่ซอสหนึ่งก็พอเดี๋ยวมีพริกหั่นเนาะ ใส่ผงนัวใส่แป้งนัวบ้านเราเนาะ ใส่ส่ำนี้ก็พอพี่น้อง ใส่น้อยก็แซ่บน้อยเนาะใส่หลายก็แซ่บหลาย น้ำปลาแดกน้ำปลาแดก ปลาแดกสูตรเดิม ขาดบ่ได้เนาะปลาแดก ใส่ทัพพีเดียวก็พอพี่น้องจ๋ามันสิเข้ม น้ำปลาก็จักหน่อย ฝนตกกันอยู่บ่จ้าพี่น้อง เบื่อได้ฝนนี่ตกซุมื้อ ตกเบิดมื้อเบิดเว็น ใส่งาดำเนาะพี่น้องบ่แม่นงาดำนะงาขาวนี่แหละแต่ว่าคั่วไหม้ ใส่งามันหอมเด้พี่น้องเพราะว่าอันแต่ยังอันอยู่บ้านแต่น้อยๆอีแม่เลาซุปให้กินเนาะ เพิ่นใส่งานำเด้ เบิ่งของทุกอย่าง ใส่ลงไปบาดเดียว เบ้ยกิน กินงาดำออกแล้วมะเขือเทศนี่ใส่นำพี่น้องให้มันมีสีสันเนาะ นี่ยังใส่ บักนาวเด้อ ฟริบ แต่ใส่สีเดียว อืมใส่เปลือกลงไปนำ ข้าวคั่วเดี๋ยวจังใส่เนาะพี่น้องเนาะ อืมพี่น้องเอ้ย เปรี้ยวปากว่าพี่น้อง เฮียอีกแล้วเฮ็ดกับข้าวนี่เฮียอีกแล้วพี่น้องจ้า ขยันขยันเฮีย ซุปหน่อไม้คันส้มหลายข้อยว่าบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะใส่มีมีกลิ่นบักนาวนะก็พอ เฮ็ดง่ายๆเด้อถ้าเครื่องครบนะพี่น้อง เสียดายบ่มีข้าวเหนียวอีกแล้วจ้ะพี่น้อง อยู่ห่างกับตลาดไหม มันต้องตื่นแต่เช้าคนก็นอนตื่นสวยเนี่ย <laughs> นอนตะเว็นเพลก็บ่ตื่น เบื่อเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่ข้าวคั่วเด้อบัดนี้พี่น้องจ๋า ข้าวคั่วนี่ขาดบ่ได้ ซุปหน่อไม้ก็คือเราเฮ็ดลาบนี่เนาะ ใส่ข้าวคั่ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดง่ายง่ายพี่น้องเอ้ยถ้าเครื่องครบนี่ เบิ่งซีมก่อน ซีมก่อนพี่น้องเอ้ย อืม ขาดน้ำปลาอีกจักหน่อย อืมบ่น้อยละหลายเติบ พี่น้องเอ้ยพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดคลิปอิหยังพี่น้องเอ้ย เบื่อแล้วล่ะซุมื้อนี้ก็ได้ขี้คร้านละ <laughs> บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดคลิปอิหยังลง แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ได้ เฮ็ดกับข้าวก็เสียงดังๆพี่น้อง เสียงบ่ดังบ่แซ่บเด้อ โอ้แต่อีกแบบมันหน่อยมันคือหลายแต่ว่ากินเบิดบ่ พี่น้องคกมาไงมันพูดน่ะ เด้อกินนำกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ อืม มีตอนบักนาว บักนาวใส่ให้มันหอมๆ ปรื๊ด ซุปหน่อไม้ใบยะนางเขียวๆเนาะต้มใส่หน่อไม้นี่ ซุปหน่อไม้ถ้าบ่เอาหน่อไม้ไปต้มใส่ใบยะนางบ่แซ่บเด้อพี่น้องเคยเฮ็ดล่ะจักมันได้หลายดอก อืม พุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้องยั่วๆเลยเนาะน้ำลายไหลแม่นบ่ มีพริกโดดนำเด้อจ้ะพี่น้องจ้า อืม อันนี้ก็ใบโหระพาเนาะ กินนำกันเด้อพี่น้องเสียดายบ่มีข้าวเหนียวกินกับข้าวอันเจ้าอีละข้อยก็ได้ อืม พี่น้องเห็นบ่ผักเต็มอยู่ จะแม่นผักอิหยังซ้ำบักปี มาเด้อมาเด้อไผอยาก ไปกินนำกัน พี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ไผหิวมาเด้อมาเด้อกินนำกันเด้อ วันนี้หิวแห้งๆตอนนี้บ่ทันได้กินข้าวนี่ โอ้ยเสียดายบ่มีข้าวเหนียวเฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ มาเด้อจ้ามาเด้อ เบิดสุผู้สุคนอย่าสิหาว่าบ่เอิ้น <laughs> แซ่บอยู่ใด พูนผักก็มีตั้งหลายอย่าง พอกินอยู่บ่ล่ะฮึนี่กินผู้เดียวนี่ สีสันพี่น้องน้ำลายแตกจวดๆ ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ บ๊ายบายสบายดีเบิดสุผู้สุคน